ตอนเป็นเด็กคุณครูจะชอบถามหน้าชั้นเรียนว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร แต่เราจะมีคำตอบที่แตกต่างจากคนอื่นที่ว่าเราอยาก เราอยากท่องเที่ยวรอบโลก การได้มาเป็นดีเจมันเป็นอาชีพที่ช่วยเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเรา แต่การตอบรับต่อดีเจผู้หญิงยังไม่เท่าเทียมกับดีเจผู้ชาย และหลายคนยังตัดสินเรื่องภาพลักษณ์มากกว่าเรื่องดนตรี ตอนที่เริ่มเป็นดีเจครั้งแรกนะคะ เราก็ไม่มีอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ เราเลยไปยืมคอมพิวเตอร์จากเพื่อนบ้าน ครั้งหนึ่งมีอยู่โชว์หนึ่งค่ะ ที่โปรโมเตอร์ book เราไปเล่น แต่ผลสุดท้ายไม่มีใครมาดูเราเลย มีแค่เพื่อนเราเท่านั้นที่ไปดูเรา รู้สึกโชคดีมากค่ะ ที่มีผู้หญิงหลายๆคนเข้ามาในชีวิต คอย support เรา ให้กำลังใจเรา ไม่ว่าจะเป็นแม่ ยาย หรือเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ แค่เพียงเรามีความมั่นใจและกล้าเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ แต่อย่าลืมทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ ฉันชื่อ Mendy Indigo ดีเจจากเมืองไทย อย่าลืมออกไปค้นพบสิ่งใหม่ๆกันนะคะ